The Incite Mill 10 คน 7 วันท้าเกมมรณะ
This is a demonstration of Flip4Mac.
เกมที่มีเงินรางวัลมูลค่าสูงสุดถึง 112,000 เยนต่อชั่วโมง เกมที่ผู้เข้าแข่งขัน 10 คนจะต้องอยู่ในบ้านพาราโนเอียเป็นเวลา 7 วัน เกมที่ต้องการผู้ชนะที่จะรอดชีวิตพร้อมเงินรางวัลก้อนใหญ่ แต่สิ่งที่รอคอยพวกเขาอยู่ในบ้าน กลับเต็มไปด้วยฝันร้ายที่คอยทำร้ายพวกเขาทุกนาที The Incite Mill 10 คน 7 วัน ท้าเกมมรณะ เป็นภาพยนตร์ที่ถูกถ่ายทอดโดย ผู้กำกับที่ถูกขนานนาม ว่าผู้กำกับสยอง
This is a demonstration of Flip4Mac.
ขวัญฮิเดโอะ นากาตะ ที่เคยสร้างผลงานอย่าง The Ring และ L Change the World เขาเชื่อว่าภาพยนตร์เรื่อง The Incite Mill เรื่องนี้จะเป็นจุดสูงสุดในอาชีพการงานของเขาเลยทีเดียว The Incite Mill 10 คน 7 วัน ท้าเกมมรณะ เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับคน 10 คนที่มีความแตกต่างกัน แต่สิ่งที่พวกเขาต้องการเหมือนกันคือ เงินรางวัล พวกเขาได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการทดลองทางจิตวิทยา เป็นเวลา 7 วัน วันที่ 2 ของการทดลองศพแรกถูกพบ และทุก คนต่างตกอยู่ใน
This is a demonstration of Flip4Mac.
ความหวาดระแวงภายใต้สถานการณ์ที่พวกเขาไม่รู้ว่าใครจะทำร้ายพวกเขา และจะใช้เวลาที่เหลืออย่างไร จะยอมถูกฆ่าหรือฆ่าผู้อื่น และนี่คือความน่าสะพรึงกลัวที่ซ่อนอยู่ในเกมท้าตายปริศนานี้ และใครจะสามารถออกจากบ้านพาราโนเอียได้ด้วยเงินรางวัลสูงสุด ผู้เล่นทั้ง 10 คนที่เป็นส่วนหนึ่งของเกมนำแสดงโดยนักแสดงชื่อดังทั้งหญิงและชายนำทีมโดยทัศยะฟูจิวระนักแสดงที่เปี่ยมล้นด้วยคุณภาพ และมีการแสดงที่โดดเด่นจาก
This is a demonstration of Flip4Mac.
งานแสดงที่ผ่านมาของเขา ซึ่งได้รับคำชมเป็นอย่างมากจากภาพยนตร์เรื่อง Battle Royale Death Note ทั้งสองภาคและไคจิร่วมด้วยนักแสดงสาวสวยฮารุกะอายาเซะหญิงสาวที่เต็มไปด้วยความลึกลับที่เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการทดลองนี้ เธอเคยมีผลงานที่ท้าทายความสามารถโดยรับบทเป็นหุ่นยนต์ไซบอร์กในภาพยนตร์เรื่องไซบอร์กชีนอกจากนั้นภาพยนตร์เรื่อง The Incite Mill ยังร่วมแสดงโดยซาโตมิ อิชิฮาระซึโยชิ อาเบะ ชินจิ ทาเคดะอายะ
This is a demonstration of Flip4Mac.
ฮิรายา มะมาซาโนริอิชิอิ ทาคุโร่ โอโนะ นากิสะ คาตาฮิระ และคินยะ คิตาอุจิ
実は拳銃持ってるの俺なんです。誰かに入れ替えられたんです。信じてくれますか？
ในเดือนสิงหาคมปี 2007 นวนิยายลึกลับ The Incite Mill ได้ถูกตีพิมพ์และได้รับความสนใจอย่างมากจากแฟนเรื่องลึกลับ และฮิโรโยชิ โคอิวาอิผู้อำนวยการสร้าง Warner Brothers ได้อ่านหนังสือและเกิดความชื่นชอบ จึงเกิดโปรเจกต์ภาพยนตร์เรื่อง
This is a demonstration of Flip4Mac.
The Incite Mill ขึ้นมา และฮิเดโอะ นากาตะก็เป็นตัวเลือกแรกของการเป็นผู้กำกับในฐานะผู้บุกเบิกภาพยนตร์สยองขวัญของชาวญี่ปุ่น การถ่ายทำฉากแรกเป็นฉากที่ทัศยะฟูจิวระที่รับบทเป็นริโคอิโคยุกิและฮารุกะอายาเซะที่รับบทเป็นโชโกะซูวนะเกิดความสนใจในงานที่มีค่าจ้างมูลค่าสูงถึง 112,000 เยนต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวระทึกขวัญที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ฉากในบ้านพาราโนเอีย
This is a demonstration of Flip4Mac.
ถูกสร้างขึ้นในสตูดิโอและถูกออกแบบขึ้นเป็นรูปวงรีแทนที่จะเป็นวงกลมเหมือนกับต้นฉบับเนื่องจากขีดจำกัดในเรื่องของสถานที่ส่วนรายละเอียดภายในได้ถูกออกแบบให้อยู่ในยุคสมัยบาร็อกพื้นเพดานและกำแพงถูกทาสีเทาและสีขาวสร้างมุมมองแห่งความเยือกเย็นจินตนาการให้เห็นถึงการติดอยู่ในพื้นที่ที่ถูกปิดตายไว้จริงๆอย่างไรก็ตามบรรดานักแสดงทั้ง10คนต่างมี character ที่แสดงออกมาได้อย่างโดดเด่นและมีเสน่ห์จน ยากที่จะละสายตา
This is a demonstration of Flip4Mac.
ได้ พวกเขาได้ใช้ประสบการณ์ในการแสดงอันยอดเยี่ยมถ่ายทอดบทภาพยนตร์ที่เต็มไปด้วยความกดดันจากเรื่องราวในนวนิยายก้าวมาสู่เรื่องจริงอันน่าสะพรึงกลัวได้อย่างไม่มีทิฏฐิ
人殺しを放置するのか。じゃないよ。意味が乱暴だって言ってんだよ。
殺したやつを殺してやるの。
人を殺しても金が欲しいってやつには最高だな、ここ。
ผู้เล่น ทั้ง 10คนที่เป็น
This is a demonstration of Flip4Mac.
ส่วนหนึ่งของเกมนรกใครจะเป็นผู้รอดชีวิตไปพร้อมกับเงินรางวัลก้อนใหญ่และถ้าเป็นคุณคุณอยากจะเข้าร่วมไหม
もっと信じるべきだった。
The Incite Mill 10 คน 7 วันท้าเกมมรณะท้าทายความกลัวของคุณ 16 ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น